ไม่ว่าตำรับตำราเขาจะเขียนในตำรายาวแค่ไหนกี่เล่มก็ตาม มีจะมีบัณฑิตเป็นร้อยคนพันคนก็ตามบนโลกใบนี้ที่กำลังถ่ายทอด วิชา แนวทางในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราหรือศีลธรรมทั้งหลาย ที่พวกเราอ้างด้วยสมมุติว่ามันคือศีลธรรม มันคือความดี มันคือเส้นทางแห่งความหลุดพ้นทั้งหลายที่ถูกเขียนไว้ด้วยวลีต่างๆคำพูดต่างๆที่สวยสละสลวยสวยหรูทั้งหลาย แต่สิ่งนั้นมันจะไร้ค่าเมื่อท่านทั้งหลายไม่ใช้ปัญญาน้อมนำมาพินิจพิจารณา ในขณะที่ใจท่านกำลังนิ่ง ในขณะนั้นๆโดยที่ไม่มีสิ่งใดมาปรากฏเลยนอกจากภาวะแห่งลมหายใจของท่านที่อยู่ในขณะนั้นๆทุกอย่างถูกปรากฏเห็นความเป็นไป ทุกอย่างเห็นความปรากฏของความจากไป เริ่มต้นปรากฏจากไป เหมือนภาษาธรรมที่พวกท่านได้ยินบ่อยๆว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดดับขยับกันไปสลับมาอยู่อย่างนั้น นี่แหละภาษาธรรมเขาก็บอกไว้อีกพวกท่านอาจจะเคยได้ยินในตำราที่เขียนไว้ว่าสมถะวิปัสสนา สมถะแปลว่าหยุด วิปัสสนานี่มันรู้เหตุรู้ผล มันเห็นการเกิดการดับ แต่ขยายความออกไปคือเห็นการเริ่มต้นเห็นการตั้งอยู่เห็นการดับไป อยู่ในทุกขณะนั้นๆอะไรคือการเกิด ไม่ว่าความคิดที่มันเกิดมาอะไร มันตั้งอยู่ชั่วขณะที่ท่านกำลังปรุงแต่งมันและก็สุดท้ายมันก็จะดับไป ก็จะเปลี่ยนเรื่องใหม่ขยับไปขยับมาอยู่งั้นเป็นร้อยเรื่องพันเรื่องหมื่นเรื่อง จนท่านไม่มีเวลาพักผ่อนเลย ใจนั้นจะถูกทำงานอยู่ตลอดเวลา บางครั้งเหนื่อยล้าและสับสนในชีวิต จนจิตนั้นถูกทำลายไป ด้วยภาวะแห่งความคิดความปรุงแต่งของตัวพวกท่านเอง จิตนี้เลยทำงานหนักมากและเหนื่อยมาก ร่างกายที่ว่าเหนื่อยแล้ว อย่างมากบุคคลที่เกิดมาบนโลกใบนี้ อยู่ได้มาสี่สิบปีห้าสิบปีหกสิบปี อย่างมากสุดถ้าร้อยปี ร่างกายนี้ก็ใช้งานไปแค่หนึ่งร้อยปีเท่านั้น แล้วก็จากความเป็นสมมติมนุษย์นี้ไปแล้วก็เปลี่ยนใหม่ แต่ใจนี้ มันไม่หยุดทำงาน ถ้าตราบใดที่ยังเติมเชื้อแห่งกิเลสให้มัน มันก็จะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนสมมุติไปเมื่อใด ใจนั้นยังเหมือนเดิม เพราะมันเต็มไปด้วยกอง ความคิดความฟุ้งซ่านเหล่านั้น ที่มันถูกคละอยู่ในจิตใจที่เราเรียกว่ากิเลสนั่นแหละ นั่นคือไม่มีเวลาพักผ่อนเลย พวกท่านลองเอากลับไปคิดพิจารณา วันหนึ่งหนึ่งเพียงแค่ท่านหลับตาลง ไม่ต้องหลับตาลงด้วยการประพฤติปฏิบัติที่นั่งอยู่ เพื่อดูลมหายใจของตัวเองหรอก ในวันหนึ่งหนึ่ง ผู้คนทั้งหลายก็เหมือนกัน เขาไม่มีโอกาสได้ตั้งสติดูตัวเองเท่านั้น ตื่นเช้ามา เขาเริ่มสตาร์ทตัวเอง เริ่มต้นชีวิตตัวเองด้วยการไปทำการทำงาน ใช้ความคิดความอ่านต่างๆ ความรู้ความสามารถทุกอย่าง เพื่อจะถูกถ่ายทอดออกไปเพื่อให้งานนั้นสุขสมบูรณ์ แล้วก็ได้ทรัพย์เหล่านั้นมาเป็นเสบียง จุนเจือเลี้ยงเลี้ยงดูครอบครัวของตัวเอง พัฒนาไป เลี้ยงตัวแล้วยังไม่พอ ก็เลี้ยงคนรอบข้าง สุดท้ายนานเข้านานเข้าก็คิดว่าคนรอบข้างรอบตัวตัวเองเป็นของตัวเองไปเสีย ก็เลยกลายเป็นความทุกข์กลายเป็นความเร่าร้อนไปอีก เพราะว่าไม่เข้าใจในวิถีของการมาของตัวเอง อันนี้แหละ สุดท้าย พอถึงตอนเย็นมาช่วงเวลาหลับนอนของเขา คือช่วงของร่างกายที่มันต้องการพักผ่อน เพราะมันเดินทางทั้งวัน สุดท้ายพอตกตอนเย็นมามันจะพักผ่อน ร่างกายถึงจะทอดร่างลงไป ด้วยท่านอนก็ตาม แต่ถ้าจิตผู้นั้นมันไปเก็บเรื่องราวมาทั้งวัน แล้วมันไม่ยอมหลับยอมนอน บุคคลนั้นก็จะกลายเป็นผู้นอนแต่ไม่หลับ เมื่อนอนแล้วไม่หลับ ผู้คนผู้นั้นก็จะคิดทั้งคืน คิดทั้งคืนตื่นมาก็จะไม่สดชื่น ความตื่นนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับเขา วันแล้ววันเล่าที่เขาทำอย่างนี้ซ้ำๆ ไม่ว่าเขาเจอเรื่องอะไรก็ตาม เขาจะอ่อนแอในชีวิต เพราะจิตของเขามันไม่เข้มแข็งพอที่จะต่อต้านต่อโลกธรรมทั้งหลายที่อยู่บนโลกใบนี้ได้ โลกธรรมนั้น คืออะไรบ้าง เมื่อเจอความทุกข์เข้าแสนสาหัส เขาก็จะรับมันไม่ได้ เมื่อเจอความสุขเข้ามา เขาก็หลงดีใจว่าความสุขนั้นจะตอบแทนชีวิตให้กับเขาทุกๆอย่าง เวลาเขาเจอใคร ก็ตามติฉินนินทาว่าร้ายให้ เขาก็จะเสียใจร้องห่มร้องไห้ รับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเจอคำสรรเสริญเยินยอ เขาก็คิดว่าสิ่งนี้แหละ เป็นสิ่งที่เขาต้องการ แต่สิ่งนั้นไม่นาน มันก็ผ่านจากเขาไป เมื่อเขาได้สิ่งไหนมาด้วยปริมาณที่มากๆด้วยเสบียงที่หามา ก็หลงดีใจว่าสิ่งนั้นจะเป็นลาภของตัวเอง เป็นสิ่งที่ตัวเองได้มาแล้วจะไม่สูญหายไปไหน พอมันสูญหายจากไปก็ดิ้นทุรนทุรายไป เปรียบประหนึ่งว่าในโลกใบนี้เขาจะหามันไม่ได้อีก นั่นแหละ สุดท้าย เหมือนกัน ทุกคนถูกสมมุติขึ้นมาด้วยความอัตตาตัวตนอยากยิ่งใหญ่ อยากมีอำนาจที่มันมากขึ้น ถูกสมมุติขึ้นมาตรงนั้นก็หลงไปกับอำนาจเหล่านั้น ตอนที่มีอำนาจก็รู้สึกดีใจ หลงว่าคนทั้งหลายจะรักตัวเองตลอดชีวิต แต่พอเสื่อมไปแห่งอำนาจเหล่านั้น บุคคลเหล่านั้นก็จากไป เพราะเขาอยู่ด้วยอำนาจ เขาไม่ได้อยู่ด้วยบุญบารมีหรือความสุขอะไร นั่นแหละ เนื้อโลกธรรมทั้งหมดนี้แหละ มันเป็นตัวบ่งชี้ให้เห็นว่า คนในโลกใบนี้ติดกับดัก ติดกับดักยาพิษที่ผสม น้ำหวาน ทั้งนั้นให้รู้เลยว่านี่แหละโลกธรรม สุขทุกข์สรรเสริญนินทา มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ สี่คู่นี่แหละ ท่านั้นสี่คู่นี่แหละ เป็นตัวที่เขาเอาไว้หลอกล่อให้คนในโลกนี้ติดกับดักและเพลิดเพลินไปกับมัน จนลืมเวลาเวลา ว่าเวลานั้นมันใกล้เข้ามาทุกขณะ ทุกทีแล้ว เขาเตือนทุกขณะ ถ้าเราเปรียบภาษาไทยเราคำว่าแก่ หรือเราแปลงให้มันเข้าใจก็คำว่าลากไป คำว่าดึงไป คำว่าแก่ไปคำว่าลากไปคำว่าดึงไป มันเสื่อมไป มีความแก่เป็นธรรมดา ถ้าความแก่มันคือภาษาไทย ที่กำลังบอกว่าทุกขณะ มันกำลังลากชีวิตไป มันกำลังทำลายชีวิตไป มันกำลังทำให้ชีวิตมันเสื่อมไป งั้นทุกนาทีชีวิตก็เสื่อมไป ที่มันพอเป็นพอไปก็คิดว่ามันไม่เสื่อมจริงๆมันคือเสื่อมอยู่ทุกขณะนั้นๆแต่ไม่รู้ทันมันเลยไม่เห็นมัน เวลานานเข้านานเข้ามันก็เกิดอาการแปรปรวนให้เห็น ก็คือความเจ็บปวดรวดร้าว ทีนี้ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็มาปรากฏเรียกว่าต้องซ่อมแซมมัน คำว่าป่วยคืออาการที่ยังไม่ตายแต่เป็นอาการที่มันปางตาย แต่เป็นอาการที่เตือนสติให้รู้ว่าเนี่ย ถ้าอาการคุณหมดลมไปคุณจะเป็นอาการลักษณะอย่างนี้แหละ ให้คุณเตรียมตัวไว้ แต่เราก็ไม่รู้สึกเครียดประหนึ่งว่า โลกใบนี้จะมีใครสักคนหนึ่งมารักษาเราให้หายรอดพ้นจากอาการนั้นๆได้และไม่กลับไปเป็นอีก แต่พฤติกรรมเดิมเราก็ทำอีกเหมือนเดิม แล้วก็เหมือนกัน ความแก่ความชราความเจ็บไข้ได้ป่วยนี้ก็เกิดขึ้นกับเราอีกอย่างนั้นอยู่ร่ำไป ไม่รู้กี่ครั้งแล้วที่เราขนทรัพย์สมบัติที่หามาด้วยแรงกายและแรงใจของเราที่ทับถมไปกับการเยียวยาสิ่งนั้น ทั้งๆที่ว่าบุคคลที่เยียวยาเราบุคคลนั้นก็เป็นอาการเดียวกับเรา ไม่มีนายหมอนายแพทย์คนไหนอมตะและยั่งยืน บางคนรักษาเราแล้วตอนเช้าตอนสายมาก็ใจขาดตาย บางคนรักษาเรามาตอนสายตอนบ่ายก็ใจขาดตาย อย่างนี้เป็นต้น บางคนรักษาเราตอนเช้าเราหายป่วยแต่หมอป่วยซะเอง ก็มีเยอะแยะมากมายให้รู้ว่านี่คือความไม่มั่นคงของชีวิตที่ทุกคนลืมพินิจพิจารณาดูว่า นั่นคือความจริงนะ นั่นคือสัจธรรมความจริงที่กำลัง ลากเราไปอยู่ สุดท้าย นั่งในที่นี้ ถึงเราจะร้องไห้กับคนที่จากเราไปแค่ไหนก็ตามเขาก็ไม่ฟื้นคืนมาหาเราอีก แม้กระทั่งตัวเราก็รอวันและนับวันอยู่ ว่าสักวันหนึ่ง เราก็จะถึงจุดหมายปลายทางนั้นเหมือนกันคือความเสื่อมไป เราต้องถูกเปลี่ยนสมมุติไปอย่างแน่นอน ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็จะเชื่อแล้วว่าคำสอน ในพุทธศาสนาที่ท่านสอนไว้ด้วยหลักความจริงนั้น เมื่อเรานั่งนิ่งๆมาพิจารณาดูแล้วเราจะเห็นความจริงเราจะเกิดความเบื่อหน่ายต่อโลกนี้ทันทีว่า เราต้องอยู่โลกนี้ให้เป็นคนที่คุ้มค่าที่สุด แบบไม่ไร้ค่าในทุกขณะของเรา เราจะไม่หลงไปติดกับดักมายาทั้งหลายที่มันหลอกลวงเราไว้ ที่มันซ่อนไว้ด้วยน้ำหวานผสมยาพิษนั้น อันนี้แหละจิตบัณฑิตทั้งหลายท่านนิ่งพินิจพิจารณาอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา นั่นแหละอาการที่เขาเขียนในตำราแล้วเขาก็ว่ากันด้วยคำพูดวลีที่สละสวยหรูเรียกว่าวิปัสสนา สมถวิปัสสนา มีญาณทัศนะที่เกิดขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้ ถึงเป็นวลีภาษาที่สวยหรูก็ตามแต่สุดท้ายก็กลับมารู้ตน รู้เห็นลมหายใจของตนและก็รู้เห็นความเป็นไปของตน และรู้เห็นความจากไปของตนนั่นแหละ เมื่อรู้เห็นความชัดเจนขึ้นมาเสร็จแล้ว เราจะรู้เลยว่าเนี่ยมันน่า มันน่าถอดถอนออกมันเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายแล้วมันก็คลายความกำหนัด ความกระสันที่มันอยากได้สิ่งนั้นออกไปสุดท้ายมันก็วางมันเสียใจนั้นก็กลายเป็นใจผู้มีใจปกติ ผู้มีใจปกติก็ถือว่าเป็นมนุษย์อย่างเต็มภูมิสมบูรณ์แล้ว อย่างนี้เป็นต้นเมื่อมีความตั้งมั่นมันก็ไม่โยกคอนไปไหน ไม่หวั่นไหวไปต่อโลกธรรมแล้วที่เป็นไป ไม่หลงมายาของโลกแล้ว นั้นความสรรเสริญเยินยอคนติฉินนินทา จะเกิดขึ้นสักเท่าไหร่ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น อุปสรรคเกิดขึ้นเขาจะยอมรับมันได้แล้วเขาจะเดินทางต่อ ไม่เสียเวลาเวลาปล่อยน้ำตาตัวเองเองให้ไหลออกมา โดยที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย อันนั้นแหละ เขาเรียกว่ามนุษย์ ผู้มา ดี มนุษย์ผู้อยู่ดีและมนุษย์ผู้จากไปดี จะต้องทำพฤติกรรมอย่างนั้น แต่ถ้าตราบใดแล้ว วันเวลาทุกครั้งที่เราเป็นไป เรายังพุ่งออกไปสนใจเรื่องของคนอื่นมากกว่าเรื่องของตัวเองเมื่อไหร่ให้รู้เลยว่า นั่นแหละ เวลาอันมีค่าของเรากำลังสูญเสียไปแบบไร้ค่าทุกขณะ เราจะไม่สามารถเอากลับคืนมาได้อีกเลย มีบุคคลมากมาย ในโลกใบนี้ หลงทางแบบนั้น นั่งมองดาวบนฟ้า แล้วอยากให้ดาวมันร่วงหล่นลงมาหาตน ทำยังไงก็ร่วงหล่นลงมาไม่ได้ เหมือนคนทั้งหลายนั่งรอเวลา แต่ไม่ทำอะไรสักอย่าง ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ประพฤติปฏิบัติ แล้วก็โทษโชคชะตาของตัวเอง โทษคนรอบข้าง อย่างนั้นอยู่ร่ำไป อย่างนี้แหละ เขาเรียกว่า ยังไม่ใช่มนุษย์ แต่ถูกประปนสะสมด้วยภาวะของจิตอันอื่นๆเข้ามาปะปนที่ท่านเปรียบเทียบไว้เหมือนในตำราที่ท่านเปรียบเทียบไว้ให้ ตัวเป็นมนุษย์แต่ใจก็เป็นเดรัจฉาน ตัวเป็นมนุษย์ใจก็เป็นเปรตใจเป็นอสุรกายใจเป็นสัตว์นรกตัวเป็นมนุษย์ใจเป็นเทวดาเป็นพระพรหม ผสมผสานกันไปอยู่ในร่างเดียวนั้น นั้นวันหนึ่งอารมณ์ได้แปรปรวนไปตามเหตุผลนั้น จนเสียเวลาไป เหมือนหาแก่นสารให้กับตัวเองไม่ได้เลย น่าเสียดาย อยากให้พวกเราทั้งหลาย ได้ย้อนไปดูจิตของตัวเองแบบนี้ในทุกๆวัน เราจะรู้ และเราจะไม่สนใจอะไรเลย นอกจากสนใจเรื่องของใจ ใจของตัวเราเอง เท่านั้น